ผีเฮี้ยนบอลเปลี่ยนโค้ชเจาะแผนเด็ดคาร์ริคพิชิตเรือใบ เปิดฉากยุคสมัยของไมเคิลคาร์ริคได้อย่างสมบูรณ์แบบในฐานะกุนซือขัดตาทัพ หลังจากพาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดทุบอริร่วมเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 คาร์ริคปรับหมากอย่างบ้าบิ่นแต่ได้ผลด้วยการตัดสินใจ drop ตัวตึงอย่างเบนจามินเซสโกและมาเทอุสคุนย่าไว้ที่ข้างสนาม แล้วเลือกใช้งานไบรอันเอมเบโมและอามัดเดียโลที่เพิ่งกลับมาจากทีมชาติทันที สำหรับระบบการเล่นที่หลายคนจับตามองนะครับแมนยูออกสตาร์ทด้วยระบบ 4-2-3-1 ที่เน้นความรัดกุมมากกว่ายุคของรูเบน อโมริม การเลือกใช้แฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสแสดงให้เห็นถึงความต้องการเน้นคุมพื้นที่ในเขตโทษ ซึ่งพวกเขาสามารถหยุดยั้งเออร์ลิงฮาลันด์ได้อย่างอยู่หมัด สื่ออังกฤษนิยามการคุมทีมของคาร์ริคนัดนี้ว่าเหมือนแท็กติกที่ปล่อยให้คู่ต่อสู้บุกเข้าใส่จนล้า